เมื่อวันที่ หก พฤศจิกายนที่ผ่านมา ธุดงคสถานพิษณุโลก จังหวัดพิษณุโลก ได้จัดกิจกรรมงานบุญทอดกฐินสามัคคี อสงไขยบุญทุกสิ่ง ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยงานบุญเริ่มด้วยขบวนริ้วขบวนอัญเชิญผ้าไตรกฐินของคณะประธานกฐิน พร้อมด้วยคณะประธานรอง ประธานกอง คณะเจ้าภาพกัลยาณมิตรผู้มีบุญ เข้าสู่ศูนย์กลางพิธีด้วยความปลื้มปิติในบุญ ซึ่งงานบุญกฐินสามัคคีนั้นก็เป็นบุญใหญ่ที่พุทธศาสนิกชนรอคอย และเป็นกฐินที่เกิดจากความร่วมแรงร่วมใจกันของพุทธศาสนิกชน ที่มีความศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา และได้ตระหนักถึงอานิสงส์ผลบุญอันยิ่งใหญ่ของการทอดกฐิน ได้น้อมนำผ้าไตรและปัจจัยถวายแด่คณะสงฆ์ ซึ่งเป็นปัจจัยที่ทุกท่านหามาได้ยากยิ่ง ได้สละตัดใจนำมาฝากฝังไว้ในพระพุทธศาสนา ยังความปลาบปลื้มใจให้กับทุกๆท่าน และในวันนี้ก็ได้มีคณะประธานสมทบจากเวียดนาม เดินทางมาทอดกฐินที่ธุดงคสถานพิษณุโลกในครั้งนี้ด้วย เป็นภาพที่น่าปลื้มปิติและประทับใจเป็นอย่างยิ่ง จะเห็นว่าไม่ว่าจะอยู่ประเทศไหนก็ล้วนแล้วแต่มีความรักในพระพุทธศาสนากันทั้งสิ้นค่ะ และสำหรับประธานกฐินสามัคคีของธุดงคสถานพิษณุโลกในปีนี้คือ ศูนย์ปฏิบัติธรรมกัลยาณมิตรจังหวัดพิจิตร นำโดยกัลยาณมิตรอาจารย์คณิษฐาต่วนชเอม กัลยาณมิตรสมหมายพันพาณิชย์ กัลยาณมิตรสุนิสาเทียรเดชธรรมรงค์ พร้อมคณะอัญเชิญผ้าไตรกฐินเข้าสู่ศูนย์กลางพิธีด้วยความปีติใจ มีคณะกัลยาณมิตรได้ให้การต้อนรับร่วมอนุโมทนาบุญ ในศูนย์กลางพิธีนะคะ และก็ถ่ายทอดสดค่ะทางออนไลน์ผ่านซูมที่รับชมทางบ้าน และภายในพิธีพระอาจารย์ยอสุทธจิตโตท่านประธานสงฆ์ธุดงคสถานพิษณุโลกเป็นประธานสงฆ์พร้อมกันนี้ทุกท่านได้รวมใจการปฏิบัติธรรมเพื่อกลั่นกายใจให้สว่างบริสุทธิ์หยุดนิ่งเพื่อเป็นภาชนะรองรับบุญใหญ่ก่อนที่จะประกอบพิธีทอดกฐินสามัคคีตามเสียงเทปนำนั่งของหลวงพ่อ จากนั้นกัลยาณมิตรสุนิสาธีระเดชธรรมลงนำกล่าวอัญเชิญเทวดากัลยาณมิตรอาจารย์คณิษฐาต่วนชะเอมและกัลยาณมิตรสมหมายพันพาณิชย์นำกล่าวคำถวายผ้ากฐิน พร้อมกันนี้คณะประธานเอกก็ได้น้อมนำผ่านผ้าไตรกฐินสามัคคีถวายผู้แทนคณะสงฆ์และผู้แทนคณะสงฆ์กล่าวคำพเดียงสงฆ์และกล่าวคำอปโลกฐิน ส่วนประธานรองกิตติมศักดิ์ได้กล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน ก่อนที่คณะเจ้าภาพและคณะประธานจะได้น้อมนำปัจจัยไทยธรรม ถวายแด่ท่านประธานสงฆ์ด้วยใจที่เปี่ยมปิติในบุญ แม้ว่าสถานการณ์ของโลกจะเป็นอย่างไร แต่หัวใจของนักสร้างบารมียังคงเต็มเปี่ยมไปด้วยความศรัทธา ตั้งมั่นตั้งใจในการสืบทอด สนับสนุนงานพระพุทธศาสนาอย่างเต็มที่เต็มกำลัง โดยไม่หวาดหวั่นต่ออุปสรรคใดๆเลยค่ะ และในวันนี้นะคะ บุญ News ก็มีบทสัมภาษณ์ของคณะประธานที่ได้กล่าวถึงความประทับใจที่ได้เป็นประธานกฐินในปีนี้ เราไปรับชมแล้วก็ร่วมอนุโมทนาบุญพร้อมๆกันค่ะ
เราสองท่านนี้นะคะ ตั้งใจที่จะมาเป็นประธานกฐินธุดงคสถานพิษณุโลกแห่งนี้ค่ะ ซึ่งสถานการณ์ณปัจจุบันนี้การ ที่จะมาเป็นเจ้าภาพ มันยากมากค่ะ แต่เราสองคนก็ตั้งใจที่จะมาเป็นประธานกฐิน ก็ถือว่า ประสบความสำเร็จของศูนย์ปฏิบัติธรรม ธุดงคสถานก็ประสบความสำเร็จมากค่ะในการที่จะเชิญชวนคนมา ทอดกฐินกันในวันนี้ก็ปลื้มมากๆเลยค่ะที่เห็นบรรยากาศของ ผู้นำบุญนะคะ ผู้นำบุญเก่าๆ คณะพระภิกษุสงฆ์นะคะที่มาช่วยงานกันในวันนี้ปลื้มมากๆค่ะ
ค่ะ ปลื้มค่ะ ปลื้มเหมือนกันนะคะ การที่จะหาเงินมา เป็นประธานกฐินในปีนี้มัน เอ่อด้วยสถานการณ์ที่บีบบังคับให้เรา ต้องหาด้วยความยากลำบากขึ้น เงินที่ได้มาทอดกฐินนี้ก็ถือว่าปลื้มที่สุดเลยนะคะ แล้วก็ขอเชิญชวนท่านที่ตั้งใจที่จะเป็นประธานกฐิน ไม่ว่าจะเป็นศูนย์กัลยาณมิตร หรือว่าที่วัดใดก็ช่างนะคะ ขอให้ท่าน ตั้งใจตั้งจิตอธิษฐานแล้วทุกสิ่งก็จะสำเร็จเป็นอัศจรรย์นะคะ